หน้าหน่อยนะครับ หน้าหน่อยนะครับ
โชคดีค่ะ
อ่าขอแล้วนะยื่นขาไปเลยป๋าไปเลยมา
คือเขาเป็นอะไรนะ เขา
ปัสสาวะก็คือปัสสาวะบ่อย
เดินอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็
นอนไม่ค่อยหลับ
นอนไม่ค่อยหลับแล้วขาขากระตุก
อธิษฐานหรือยัง นี่อธิษฐานหรือยัง
ยัง
อธิษฐานก่อนนะ
ให้เขาใส่ใช่ไหมฮะ
อ่าอธิษฐานเลย
อ่า
อธิษฐานได้เลย
ขอให้หาย
เออหายหายหาย
ขอลูกให้หาย
หายเจ็บหายปวด
เขาใส่อะไรใส่ น้ำหยด ใส่ไว้เลย
เอาพอแล้วนะป่ะนะ เอาป๋าลองเดินดูลงไหม ป๋าเดินดูเลย
มันมีตึกนี้
ง่ายลงไหมป๋า
โอ้
ทำอะไร
หลุด
เออ ดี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  อ้าวแล้วร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วป๋า
ก็ ยังรู้สึกไม่มีอะไร
นะ
เฉยๆครับ
มันเฉย เฉยเฉยมันดีขึ้นไหมล่ะ
ก็
เขาเป็นอะไรมาร่างเราเป็นอะไรมา
ไม่ได้เป็น
เป็นเอ
นะ
อะไรอ่ะ ปัสสาวะบ่อยแล้วก็เป็นอะไร ขาเป็นตะคริวบ่อย
อ่ะ
ตอนนี้มันไม่ได้เป็นไม่รู้
เออไม่เป็นแล้วดีแล้ว ดีแล้วไม่เป็นแล้วก็ดีแล้วนะ
ครับ
เอออ่ะมา
ของหนู
ทำเราบ้าง เราเป็นอะไรมา
เจ็บตรงนี้เพราะว่าไปผ่าตัด แล้วก็ชาลงขาขาข้างขวา
อ้าว อ้าวอ้าวเดิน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 
มีปัญหา
เดินเดินเดิน เดินเลยเดินเลย เดินเลยเดินเลย ลุกเลย
แต่ตรงนี้ยังไม่หายปวด
เออเอามาเดินมาเดินมา หันหลังหันหลัง ทำบุญนะ
รอย
ทำบุญคนละสามร้อยก็ได้ยืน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 
อุ้ย
ยืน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 เอาหันหลังมา ยืนเคาะแล้วนะตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
เออ เคาะแล้ว
แล้วนี่ด้วย
เอาเดินไป เดินไป เออ เป็นไง
ดีขึ้นนิดหน่อย
เออดีแล้วไปทำบุญนะ
เท่าไหร่คะ
สามร้อยวัดไหนก็ได้
ครับผม
คนละสามร้อยนะวัดไหนก็ได้นะ
วัดที่บ้านเรานะฮะ
ฮะ
แถววัด วัดแถวบ้านได้ไหม
นี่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 ไปทำแถวบ้าน